และวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับผมที่มาประชุมที่อ่างเก็บน้ำคลองจะกะนะครับผมตอนนี้เขากำลังประชุมอยู่นะครับอ่างเก็บน้ำคลองจะกะอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่ตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับความจุของอ่างเก็บน้ำ สิบจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับความยาวของระบบท่อส่งน้ำทั้งหมดของเดิม สิบสองจุดสามห้าเจ็ด กิโลเมตร ปัจจุบันพัฒนาขึ้นความยาวท่อที่มีเพิ่มขึ้นจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสองสามเจ็ด กิโลเมตร และพื้นที่ชลประทานของเดิม สี่พัน ไร่ ปัจจุบันเพิ่มขึ้นมาอีกพันกว่าไร่รวมทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ และวันนี้เขากำลังประชุมกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างเก็บน้ำคลองจะกะ หลายๆครั้งที่บอกไปว่าอ่างเก็บน้ำมีกลุ่มบริหารการใช้น้ำ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานคืออะไร เมื่อเราก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้น เรามีพื้นที่ชลประทานขึ้น ทางชลประทานก็จะไปสำรวจว่ามีผู้ใช้น้ำอยู่ทั้งหมดในพื้นที่ของอ่างจำนวนกี่ราย จำนวนกี่แปลง จำนวนกี่ไร่ และเราจะให้ผู้ใช้น้ำเหล่านั้นเรียกว่าผู้ใช้น้ำชลประทาน และในการที่เราก่อสร้างเราจะมีแนวท่อส่งน้ำไปตามพื้นที่ต่างๆ ผู้ใช้น้ำชลประทานตามแนวท่อส่งน้ำต่างๆเหล่านั้นจะรวมกลุ่มกันเมื่อมาเป็นกลุ่มพื้นฐานการใช้น้ำชลประทานสำหรับอ่างเก็บน้ำคลองจะกะมีกลุ่มพื้นฐานการใช้น้ำชลประทานอยู่ทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกัน และแต่ละกลุ่มจะเลือกหัวหน้าขึ้นมาเรียกว่าหัวหน้ากลุ่มพื้นฐานการใช้น้ำชลประทาน หก หัวหน้ากลุ่มมาเลือกตั้งเป็นประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานของอ่างเก็บน้ำคลองจะกะ เพื่อบริหารดูแลและก็จัดสรรปันส่วนน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำทั้งหมดว่าจะใช้น้ำเพื่ออะไรอย่างไร และมันจะมีเกี่ยวกับค่าน้ำชลประทานที่เกิดขึ้น กลุ่มก็จะมีกฎกติกามารยาทสำหรับการเก็บค่าน้ำชลประทาน และในส่วนที่มีความเสียหายต้องการซ่อมแซมบำรุงรักษา ทางกลุ่มก็จะดูแลเช็คสำรวจ และเก็บข้อมูลให้กับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำ ทำหนังสือถึงโครงการชลประทานเพื่อบำรุงรักษาซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์ต่อๆไป นี่แหละครับเขาเรียกว่าการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย และอย่าลืมนะครับ ข่าวกรมชลโดยคนชลประทาน ขอบคุณครับ